สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชยานิธิพัฒน์บรรณกิจ เลขที่ 13 อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/4 ค่ะ วันนี้หนูจะมาทำการทดลองเรื่องการเกิดฝนค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ 1. กาต้มน้ำ 2. ฝาหม้อ นำฝาหม้อไปแช่ตู้เย็นให้เย็น แล้วนำกาต้มน้ำใส่น้ำต้มให้เดือดค่ะ จากนั้นนำฝาหม้อมาอังไว้บริเวณปากของกาต้มน้ำให้ไอน้ำสัมผัสกับฝาหม้อ แล้วลองสังเกตดูว่าจะมีหยดน้ำเกาะอยู่ค่ะ ผลการทดลองจะพบว่าเกิดหยดน้ำขึ้นที่ฝาหม้อที่เป็นเช่นนี้ เพราะไอน้ำเมื่อได้รับความเย็นก็จะกลั่นตัวเป็นหยดน้ำซึ่งเป็นหลักการเดียวกับการเกิดฝน ซึ่งก้อนเมฆก็คือไอน้ำนั่นเอง เมื่อกระทบกับความเย็นก็จะกลั่นตัวตกลงมาเป็นฝนค่ะ ขอบคุณค่ะ